กันยายนมาเยือนเหมือนจะเตือนให้คิด ข้าราชการผ่านชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาว ข้ามเหวข้ามห่วงแข่งกับดวงจะคว้าดาวกี่ร้อยเรื่องราวที่รับรู้ต้องสู้ไป ราชการแน่แท้ชีวิตต้องแปรผันเปลี่ยนไม่ดำรงคงหมุนเวียนวันเกษียณเข้ามาใกล้ เหมือนใบไม้แก่เกินกำจัดถึงคราวต้องผลัดใบ ร่วงหล่นจากต้นไป เป็นวัฏจักรตามหลักเกณฑ์ ขอละครตอนอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็น ต้องกลับมาเป็น ตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงาน
พอดีท่านบอกว่าจะขอบันทึกภาพกับมุมนี้ นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้กำกับแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอเขาขอภาพตรงนี้อีกสักภาพครับ นะครับแม่บ้านขออนุญาตเชิญนะครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
แม่บ้านครับแม่บ้านเชิญนะครับ
ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่
แม่
กลับมาเป็น ตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยน
แม่บ้าน ภาพฝั่งโน้นเป็น นะครับวันนี้เป็นวันที่พวกเราภาคภูมิใจนะครับที่ พี่ๆของเรานะครับได้ เกษียณอายุราชการซึ่งท่านก็ได้พักผ่อนนะครับ ในช่วงของชีวิตนะครับเป็นอิสระภาพนะครับเพราะตำรวจนั้นนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ระดับไหนก็ตามมักจะไม่พ้นในเรื่องของ คำสั่งนะครับ ทุกระดับชั้นนะครับแม้แต่ท่านผบตรนะครับยังต้องรับรอฟังคำสั่งของทางนายกอะไรประมาณนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราก้าวไปนะครับว่าบางทีก็ตกใจนะครับ เห็นพี่ๆบอกหลายคนว่าตกใจนะครับ นะครับเรียบร้อยนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณท่านผู้บังคับบัญชาท่านผู้กำกับแล้วก็พี่ๆผู้เกษียณนะครับ